สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาคนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบสอบถามความรู้สึกของคนที่ฟังก่อนดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาคจาก Smile Army ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆคนสวย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาชมคอนเสิร์ตรักไทยหัวใจสี่ภาคค่ะ
สนุกค่ะ ดีมากเลยค่ะ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
พิธีกรก็น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมากค่ะติดตามทาง
โอ้โห
TikTok
อ๋อโอเคค่ะ ขอสามคำให้กับคอนเสิร์ตในวันนี้
เยี่ยมมาก
โอ้โห ของพี่ค่ะ
สุดยอดมากๆ
โอ้โห
พาเมียทหารมาดูทหาร
ทางผู้บัญชาการทหารบกได้ มอบสิ่งดีๆจากดนตรี มาเล่นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ทำให้กำลังพลทหารรวมทั้งประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี ได้ผ่อนคลาย นะครับ สนุกสนานไปกับการแสดงดนตรีในวันนี้ ขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการทหารบกมากๆครับ
ชื่ออะไรคะ
ลิสาค่ะ
น้องลิสา วันนี้มาดูคอนเสิร์ตแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะลูก สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยอยากให้พี่ๆทหารมาอีกไหมคะ
อยากค่ะ
อยากเหรอโตขึ้นอยากเป็นทหารอย่างพี่ๆไหมคะ
อยากเป็นอยู่ค่ะ แต่หนูว่าถ้าน้องหนูมาน้องหนูก็น่าอยากเป็นมากๆ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยอ่ะพูดยิ้มกว้างพร้อมกันหน่อยเร็ว ยิ้มกว้างหนึ่งสองสาม
ยิ้มกว้าง